ก็เข้ามากดไลค์กดแชร์พี่เดครับอย่าปล่อยไว้นะครับ เพราะว่านักร้องเดี๋ยวนี้ก็ปากดีนะครับ นักแสดงก็ปากดีอินฟลูเอนเซอร์ก็ปากดีไปหากินแบบเนี้ย นะครับไปร่วมกันเนี่ยทำให้คนก็หลงเชื่อซื้อทองซื้ออะไรได้ง่ายเนี่ยแล้วสุดท้ายมันกลายไปแล้วนะเขาเสียเงินครั้งละสามแสนห้าแสนเนี่ย
คนเหล่านี้
แล้วก็ไปร่วมไลฟ์สดเนี่ย แล้วทำให้ขายของง่ายได้เยอะแยะเลยเนี่ย คนก็หลงเชื่อเนี่ยมันก็มีส่วนร่วมทำให้ผู้เสียหายไปซื้อทองหรือเปล่าเพราะนั้นก็ต้องเรียกมาเป็นพยานและแจ้งข้อกล่าวหาด้วยนะครับฝากด้วยนะครับเหมือนกับกรณี Forex สาม ดี ทั้งดีเจนักลงนักร้องก็ติดคุกติดตารางกันไปหลายคนเนี่ยอย่าปล่อยไว้นะครับ เพราะว่านักร้องเดี๋ยวนี้ก็ปากดีนะครับ นักแสดงก็ปากดีอินฟลูเอนเซอร์ก็ปากดีไปหากินแบบเนี้ย นะครับไปร่วมกันเนี่ยทำให้คนก็หลงเชื่อซื้อทองซื้ออะไรได้ง่ายเนี่ยแล้วสุดท้ายมันกลายไปแล้ว ทอง มีน้ำหนักน้อยกว่าที่ขายนะครับ แล้วบางอันเนี่ยไปเผาแล้วไม่มีเนี่ยคนเหล่านี้ต้องโดนด้วยนะครับก็ฝากท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางดูแลพวกอินฟลูเอนเซอร์ด้วยนักร้องนักแสดงปากดีด้วยนะครับจะบอกว่าหนูไม่รู้ไม่รู้อะไรต่างๆคุณทำมาหากินคุณเป็นบุคคลสาธารณะเขาจ้างคุณไลฟ์สดคุณก็ต้องตรวจสอบดูก่อนนี่มันจริงไม่จริงจะอ้างว่าขาดเจตนาได้ไหมไม่ได้ งั้นต่อไปใครกระทำความผิดก็อ้างว่าอะไรขาดเจตนาหนูไม่รู้หนูไม่รู้ได้ไหมมันง่ายไปครับ เราเป็นบุคคลสาธารณะเหมือนพี่เดเนี่ยเป็นบุคคลสาธารณะ ทำอะไรไปจะบอกรู้เท่าไม่ถึงกะรู้เท่าไม่ถึงการผมเมาครับอะไรได้ไหมไม่ได้ เพราะนั้นบรรดานักร้องนักแสดงทั้งหลายอย่าไปอ้างว่ารู้เท่าไม่ถึงการนะครับคุณต้องการเงินเขาสั่งให้ทำอะไรคุณทำหมดเนี่ยสคงสคริปต์อะไรต่างๆเขาบอกว่านี่ทองจริงคุณก็บอกทองจริงอันนี้ทองแท้ก็ทองแท้ เก้าสิบเก้าก็เก้าสิบเก้าทั้งๆที่คุณควรจะไปไงตรวจสอบอยู่ ตรวจสอบได้นะนักร้องนักแสดงอินฟูทั้งหลายคุณมีผู้จัดการส่วนตัวเขาตรวจสอบขอดูหลักฐานที่เป็นไง นะครับเนี่ยสคบเนี่ยต้องดูนะครับว่าอินฟูอะไรต่างๆเนี่ยจะอ้างว่าขาดเจตนารู้เท่าไม่ถึงการนะครับเพราะการที่คุณจะไปรับจ้างไลฟ์สดคุณได้ครั้งละห้าแสนสามแสน เท่าที่ผมทราบมาจากแม่ค้าออนไลน์เนี่ยแล้วคุณได้เงินไปแล้วบอกหนูไม่รู้หรอกครับว่าเขาขายทองอ่าทองน้ำหนักไม่ถึง ไม่รู้หรอกครับว่าดอกไม้เนี่ย ไอ้ดอกสีทองหรือดอกทองเนี่ย นะมันไม่ใช่ทองคำหนูไม่อ้างไม่ได้นะครับเพราะคุณทำมาหากินหาแดกกับเรื่องพวกนี้อยู่ นะครับแล้วคุณไปช่วยเขาหลอกลวงประชาชนเนี่ยนะไม่รอดนะก็ฝากตำรวจดูแลพวกนี้หน่อยเอาไปอยู่ในคุก ออกจากคุกมาแล้วมันจะได้เปลี่ยนนิสัยนะครับนะอย่าไปสนับสนุนพวกที่รับจ้าง รีวิวโดยที่ว่าแม่งไม่สนใจใครรับ แม่งจะขายเครื่องสำอางเถื่อนเครื่องสำอางปลอม อะไร อาหารเสริมเป็นพิษอะไรต่างๆอะไรต่างๆคือมึงทำได้หมดเพื่อเงิน พี่น้องประชาชนคนเหล่านี้ นะพวกดารานักร้องอินฟูทั้งหลายเนี่ยคนดังๆเนี่ย เนี่ยพวกมึงเนี่ยมีส่วนทำให้ประชาชนโดนหลอกกันเต็มเนี่ยแล้วแม่ก็เดือดร้อนหนุ่มกรรชัยต้องเอาไปออกโหนกระแส นะออกวันแล้ว อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม อี พี สี่ อี พี ห้าแล้ว ก็ยังจับไม่ได้เลยนะครับเนี่ย อี พี ห้าแล้วเนี่ยก็เดือดร้อนรายการโหนกระแสเนี่ย นะครับต้องมาเล่นเรื่องแม่ค้าแม่อะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ฝากดูแลพวกอินฟูนักร้องนักแสดง บางคนเพิ่งออกจากคุกมานะคดีเดิมเนี่ย ฟอเล็ก สาม ดี ก็มาก็เอามาก็แม่ตั๊กต่อเนี่ยพวกนี้นี่โทษตระหนักไหมล่ะ ของเก่าเพิ่งออกจากคุกมา บางคนก็ออกจากคุกมาเรื่องกล่องสุ่มก็ยังกลับมาอีก นะบางคนก็ยังเคยเป็นลูกความลูกค้าผมเลยแม่งยังไม่เข็ด ออกจากคุกเสร็จก็ยังมาต่ออ่ะยังมีคนเชื่อนะ คือสังคมไทยนี่แม่งเชื่อนะออกจากคุกมาก็นะมาบิ้วใหม่อ่ะเหมือนกับรถชนหนักเหมือนกับรถชนหนักอ่ะ ซ่อมใหม่ทาสีใหม่อะไรต่าง นะนะครับเพราะนั้นก็พี่น้องประชาชนนะครับก็นะครับช่วยกันระวังนะครับพวกนักร้องคนดัง อินฟูอะไรทั้งหลายที่มาร่วมเนี่ยเนี่ยก็ควรจะโดนไปด้วยนะนะอ่านะครับ เอ่อคราวนี้ เออ <coughs> นะครับอืมนะครับนี่ก็คือเรื่องของตัวการร่วมนะใครเกี่ยวข้องนะ มันมีส่วนทำให้ขายทองได้ดีอ่ะ ถ้าไม่มีส่วนเขาจะเอามาทำไมเพราะนั้นก็มีส่วนในการทำให้ พี่น้องประชาชนถูกหลอกลวงได้ง่ายขึ้นหรือเปล่าตำรวจฝากด้วยนะ นะครับนะแรกๆก็เอาไปไง อืมเอามาเป็นพยานก่อนแล้วสักพักก็เอาเอาข้อหานะ นะเอาหนักๆเยอะแยะ หากินหาแดกบนความชิบหายของของของต่อพี่น้องประชาชนเงินทุกบาททุกตังค์เนี่ยคือหยาดเหงื่อของประชาชนหรือเปล่า นะซื้อบ้านซื้อช่องกันนั่นเงินที่มาจากการหลอกลวงหรือไม่ นะอยู่กันแบบสบายทำตัวเป็นนักบุญบริจาคน้ำท่วม คนแก่คนเฒ่าให้สามพันขอถ่ายคลิปหน่อยพอถ่ายเสร็จไอ้หาให้เขาพันเดียวสองสองสองพันเอามาคืนบางคนก็ไปหลอกเขาเดี๋ยวจะลงทุนแบบนั้นแบบนี้ได้สิบล้านยี่สิบล้าน พอเขาหลงเชื่อพอถึงเวลาโทรไปถามปรากฏไงไม่ลงทุนให้เขาแล้ว พฤติกรรมเหล่านี้นะครับทำตัวเป็นนักบุญทำตัวเป็นนางฟ้าเนี่ย นะพี่น้องประชาชนครับถ้าเราเห็นแม่ค้าออนไลน์คนไหนทำบุญบ่อยนะ นะซื้อสร้อยซื้ออะไรบ่อยนั่นแหละก็แสดงว่าเงินของพวกคุณทั้งนั้นแหละ ที่เขาหลอกเขาลวงไปหรือเปล่าจะทำธุรกิจกำไรหาอะไรมากมายขนาดนั้นไม่มีหรอกฮะเพื่อนผมทำธุรกิจบอกไม่มีกำไร ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ ลงทุน <coughs> นะลงทุนหมื่นหนึ่งขายได้สามหมื่นกำไร สองสามร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแม่งก็มีมีอย่างเดียวคือธุรกิจหลอกลวงประชาชนหรือเปล่า และไอ้ของประเภทอะไรนี้เขาเรียกอะไรวะ เครื่องรางของขลังอะไรต่างๆเนี่ยสิงกิเลนอะไรต่างๆเนี่ยนะไม่ว่าจะปีเสียปีอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่สามารถทำให้คนรวยได้มันก็คือคือวัตวัตถุดิบวัตถุอย่างหนึ่ง เอามาตั้งเสียเงินเสียทองไปสิงตัวละสี่แสนหกแสนที่ผมทำคดีเนี่ยถึงเวลาแม่งก็ไม่ส่ง แล้วก็บอกเอาไปตั้งหน้าบ้านแล้วรวยผมไม่เห็นมีอะไรเลยครับถึงเวลาธนาคารแม่งก็มายึดบ้าน เพราะอะไรเอาสิงไปตั้งเอากิเลนไปตั้ง มันไม่รวยหรอกครับมันต้องทำมาหากินหาแดกเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้คือหลอกลวงบางคนก็ขายพระขายเจ้า เครื่องรางของขลังอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ เยอะนะครับ ยังไม่รวมถึงพวกอาหารเสริมอะไรต่างๆที่ผิดกฎหมายนะฝ่าฝืนกฎหมายอย.อย.ดูแลด้วยนะครับ โฆษณาเกินจริงยาลดน้ำหนักต่างๆคนใหญ่คนดังนะครับพอถูกจับก็ถูกปรับไปเงียบสักพักหนึ่ง นะสักพักก็มาใหม่แล้วหลอกลวงประชาชนต่อก็ส่วนใหญ่เป็นคนในวงการมีทั้งบันเทิงอินฟูคนดังคนมีกระแสเนี่ยร่วมมือกัน นะครับหลอกลวงประชาชนจำนวนมากนะครับอันนี้ก็คือเรื่องตัวการร่วมนะเพราะฉะนั้นใครช่วยไลฟ์สดเนี่ย ก็ฝากให้ตำรวจดำเนินคดีด้วยนะเป็นการแบ่งหน้าที่กันทำ นะต้องยอมรับผลของการกระทำคือความเสียหายชิบหายของประชาชนเนี่ยอ่ะนี่หนึ่งเรื่องไปแล้ว นะคราวนี้ต่อมาครับ พวกที่ร่วมกันทำลายหลักฐาน นะครับเห็นมีข่าวเมื่อวานนี้เขาบอกว่า นะครับมีการขับรถหรูหนีออกจากบ้านไปแล้วตอนนี้รถหายไปหมดแล้วจากบ้านของผู้ต้องหาคดีฉ้อโกงประชาชน ใครแล้วแต่นะช่วยกันขับรถหนีนะครับ นะครับเราไปดูนะครับความผิดเกี่ยวกับเรื่อง นะเขาเรียกอะไรความผิดเกี่ยวกับเรื่องทำลายหลักฐานนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ เดี๋ยวกูหาก่อนนะเรื่องทำลายหลักฐานนะอืมนะใครช่วยกันจำหน่ายช่วยกันยักย้ายถ่ายเทอ่าอ่าช่วยกันทำลายหลักฐานนะเอาหลักฐานไปซุก เหมือนกับคดีแอมไซยาไนด์ที่ผมทำเนี่ยก็มีทนายความมีตำรวจนะครับ ถูกกล่าวหาว่าร่วมกันทำลายหลักฐานเอากระเป๋าเอาอะไรต่างๆของผู้เสียหายผู้ตายเอาไปซุกก็ถูกดำเนินคดีที่ศาลอาญาเนี่ยใกล้จะตัดสินแล้วเดี๋ยวก่อนนะ นะฮะ ความผิดฐานช่วยกันทำลายหลักฐาน อืมนะครับ เออมาตราหนึ่งแปดสี่ผู้ใดเพื่อจะช่วยผู้อื่นไม่ให้ต้องรับโทษ หรือให้รับโทษน้อยลงช่วยกันทำให้เสียหายทำลายซ่อนเร้นเอาไปเสียหรือทำให้สูญหายหรือไร้ประโยชน์ซึ่งพยานหลักฐานต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเพราะฉะนั้น ใครก็แล้วแต่มึงฟังกูนะกูกำลังพูดอยู่เนี่ย ถ้าคุณได้ขับรถหรูของแม่ค้าออนไลน์ที่เป็นข่าวเนี่ยเป็นผู้ต้องหาคดีฉ้อโกงประชาชนเนี่ยมึงช่วยขับรถไปส่งที่กองปราบหน่อย นะครับเพราะว่าเขากำลังตรวจสอบว่าเป็นทรัพย์ที่ได้มาจากการกระทำความผิดหรือไม่ นะครับเป็นทรัพย์ที่มีการหลบเลี่ยงเสียภาษีหรือไม่ปปงกำลังตรวจสอบอยู่ช่วยขับไปส่งกองปราบแต่ถ้าเกิดไม่ขับรถไปส่ง มันก็จะเหมือนเหมือนกับคดีฟอเร็กนะครับก็มีดารงดาราเนี่ยแหละครับ นะ ขับรถไปซุกไว้ที่จังหวัดราชบุรีหรืออะไรจำได้ไหมลองเข้าไปดูใน YouTube อ่ะเป็นดาราตอนหลังไปสมัครเล่นการเมืองอ่ะ เอารถไปซุกนะครับจะมีความผิดนะครับฐานช่วยกันทำลายหลักฐานครับ นะช่วยกันประชาสัมพันธ์นะพี่น้องครับใครพบรถหรูนะครับแมคลาเรลนะเฟอร์รารี่ลัมโบกินี่ของผู้ต้องหานะครับ นำไปส่งนะครับกองปราบ ถ้าใครยังเอาไปซุกไปซ่อนนะครับมีความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะครับนี่พี่เดก็มาให้ความรู้กันนะ นะครับใครขับรถหนีใครรับฝากโดนหมดครับ โดนหมดมาตราหนึ่งแปดสี่คดีแอมไซยาไนด์นะครับ ทนายผู้หญิงคนหนึ่งก็ตกเป็นผู้ต้องหาใช้จ้างวานให้ทำลายพยานหลักฐานช่วยแอมนะครับ ส่วนตำรวจอีกคนหนึ่งยศพันตำรวจโทก็โดนอัยการนะครับฟ้อง ว่าช่วยกันทำลายหลักฐานเอากระเป๋าทรัพย์สินของ น้องก้อยเอาไปซุกครับโดนหมดครับพี่น้องครับฟังรายการพี่เดเนี่ยเห็นไหมได้ความรู้ได้สติปัญญานะครับนะนะครับอันนี้ก็ฝากฝากไว้นะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้พี่เดด้วยครับขอบพระคุณทั้งสามแพลตฟอร์มนะครับ